สี่สี่
อืมปวดเถอะเนาะเซียนพระใหญ่ครับพี่น้อง
สี่ห้าหกเจ็ดสี่สี่
มันแวะมาหาเห็นพระอาจารย์คมเพิ่นกะ
อืม
อยากซองอยากเบิ่งครับ
หันพระพุทธรูปเนาะ
งามบ่เห็นบ่ตอนนี้
อ่า เห็นเอาไว้เนาะ นางติดเปียดนางติดเปียดท้องเหลียวยาวอยู่คน
<laughs> บ่แม่นท้องยังวะไม่ขวัญยังวะห่วย
ไม่ควันปานได้โหวตอรรถ
อืมไม่ขวัญ อืม
ปานได้โหวตอรรถ ปานได้โหวตไงนี่นี่
อืม
เห็นด้วย
โอ้หน่อไม้จักบาทเจ้
เจ้า
อืม
เยี่ยไปกินเนี่ยแซ่บแซ่บ
เพิ่นเห็น เฮาขวางพระก็ขอเบิ่งครับ
อืมคนดีอ่ะ
อืม
ใจดีว่าให้เฮาเจ้า
ไม่เอาให้หลายองค์แล้วตั้งแต่เอามาให้อยู่นี่ อืม เอาให้หลายก็ทุกข์ตายเห็นตัวผู้ให้
ว่าถูกหรอก
อุตส่าห์มาบ่หน่อย
ว่าถูกหรอก
อืม
แต่องค์ไม่ไม่ไป แต่องค์ไม่ไม่ องค์สางไม่ไม่
ให้แต่องค์ใหม่ๆ
องค์ก็ก็ว่าให้
องค์เก่าบ่กล้าเอาให้แล้วองค์เก่ามันหลายหมื่นหลายแสนเนาะ
องค์ไม่ไม่ออกไม่ไม่
องค์ใหม่ก็ดีคือเก่าล่ะถือพุทธถือคุณเพิ่น
แล้วให้บดีคักแค่นี้
อืมพุทธคุณดีคือกันเมิดบ่ว่าใหม่ว่าเก่ามันอยู่ที่คนแขนอยู่ที่คนศรัทธา
บ่ดีคืออันนี้ บ่ดีคืออันนี้
อ่าพระนั่นอยู่ที่คนศรัทธา
ไปเขาว่าให้
<laughs> แขนก็บ่ถือพี่น้องครับ อืมแขนหลวงปู่ทวด
อยู่ป่ะ
หลวงปู่ทวดของอาจารย์คมองค์นี้ประมูลค่าบ่ได้ดอกพ่อออกมาเถอะโอ้ยมัน
นี่เนี่ย
สิเปื้อนลาคี <laughs> น้องใหม่จักบาทกัน
เก้าบาทงามๆจะพี่
เรียกเรียกให้จักอันนะ
นี่เด็กงามๆคอยกินกับแก้วมัดหนึ่งนะ
บ่อืม
อยู่คอยกินกับแก้วแซ่บแซ่บ
อืม ครับพี่น้องครับมา แวะร้านเจว่าว่าขายปุ๋ยได้จักขวดแล้วขายไป
พ่อได้ขายจะขวดดอก
อืมว่าท่านนี่มีคนมาบอกมื้อนี้
คนหรือว่ามีคนมาจากคน
แม่เจนี่เจ้าจนนั่นเนาะ
เฮ้ย
อันนี้เจ้าจนไหน
เอาไปใส่ใช่ไหมเขาไม่ได้ซื้อเขาจะมา
บ่แม่นนั่นเอามาหยังล่ะสิไปปิ้งหยังล่ะไปอ้อยไฟบ่
เออไปไหม
ไม่ปิ้งไก่ ไม่ปิ้งไก่จนผูจนพังแล้วเจียถุงเลยเจีย
เขาจะเอาให้ไฟซื้อ สิบบาทเขาจะเอาให้ไฟไปเลยยายของวัฒนามาให้
เจียเอาเจีย
นี่หน้าวัฒนามาให้สิ
เออเอาเจียหนึ่ง
หน้าข่อยเบิกโตขออภัย
อืม อืม
ว่าแต่ข่อยไม่ได้ปิ้ง
อันไหนมันแซ่บวะเจ๊อันไหนสิเป็นตาแซ่บนี่
แซ่บ พี่ลองเสียงมันน้อยแง่ข่อยด้วย
บ่บ่บ่อันไหนสิแซ่บสองอันอันนี้เห็นบ่
นี่ แซ่บ
อืมสองอันนี่ล่ะสามสิบบาทบ่
จ้า ขายตะทุนให้ผู้ ไปขายละซ่า
โอ้ยมาขายตัวตัวนี้ขายเท่าไหร่นี่
ไปขายละซ่าเลยให้เจ้าซะ
เนี่ย
อันละซ่าจ้า
เจีย การละเศร้าข่อยก็ข่อยก็สิเอา
เอาซ้อนนี่สามสิบตัว
ก็สามสิบกว่าถามสามสิบมันนี่
อันอันนี้เสียบอันนี้แซ่บอันก็แซ่บ
บ่บ่เสียมดอก เอาเงิน
อันนี้ก็เส้นไว้
ยี่สิบบาท
ผู้เขาได้ข้างเจ้าบ่
เจ้าข้างกว่าสิบบาทมันตัวเจ้าลืมหรือว่าเป็นหนี้คนน่ะ
มือใดบ่ลืม
เจ้าอย่าลืมเด้อเมื่อนั้นข่อยซื้ออหยังมาเจ้าข้างข่อยสิบบาท
เป็นห้าบาทบ่
เออนะ
มันเป็นห้าบาทบ่
สิบ บาท
มันห้าบาทบ่เนาะ
เราติดมันข่อยอยู่สิบบาทเจ้าหันเวลาข้างคนเราบ่จำเนาะเจ้านี่เนาะ
ก็หลงจำไม่ไหนก็ว่าจำเขาลืม
ถ่ายรูปไว้พร้อมบ่
ถ้ารูปเป็นหลักฐานพร้อม
โอ้ย
อืม
เด็ดเลยเหรออีแม่เนาะถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้
ไม่ได้ เสียสีงามซะเนาะเนาะ เสีย
ผู้ใดเอาน้ำใหม่มา
กุ้มไหนอันนี้ซื้อแล้ว เอาเดี๋ยวอันหนึงนี่เจ้าเอาเอาถ่ายรูปพร้อมเอา ซอยครับซอยครับ มามาด้วยสีชมพูวันนี้
โอ้ซื้อให้บ่คะนี่
บ่แล้วซื้อให้ท่านนี่ก็ได้ข้างไว้เนาะสิซื้อให้จังได
ข้างแล้ว
บ่ล่ะบ่ได้ซื้อให้ดอก
อ๋อนี่
อืมตกลงเจ้าก็คือว่าเจ้าขึ้นข่อยอีกห้าบาท
เจ้ไปข้างเจ้าจำไม่ได้
เจ้าข้างข่อยสิบบาท
ที่ไปเลยถาม
เออเออเจ้าข้างข่อยสิบบาท
ว่านตัวนาง
ข้างข่อยสิบบาท
อืม
เออนั่นบัดที่นี่ก็สิหายกันบ่
วันนี้ว่าเขาว่าได้ข้างเจ้าอยู่เขาว่าเนี่ยเขาลืม
ข้างเจ้าข้างข่อยช่วงบ้นช่วงสงกรานต์ผมก้อนสงกรานต์บ่
เจ้บ้าหาว่าว่านตัว
เอาเพิ่นเอาอยื่นบ่นี่
เพิ่นละอยู่ว่านเนี่ยตัว
โอ้ เออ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 ไปตำไปตำหุ้งเพิ่นมาแจก
อ๋อแล้วสิกินนี่ว่าว่ากิน
โอ้มันไม่ได้กินตอนนี้หือ
เพื่อนพันมา
ว่ามันทากุ้มเพิ่นอยู่
พวกพันมาเข้าไป
เสียสีชมพูขุ่นๆอยู่ว่าแต่จีเพิ่นพานขายหยังหั่นเด้
ถามไปทำไม
แต่ถามอยู่ดอกเพิ่นย่างนี้แล้วว่าสิถามว่าพานขายหยังเสียสีชมพูเห็นเป็นทีมอ่ะนะ
เออน้ำยานี่ได้
เออ
หัวอาหารให้
เออดีๆอืม
อันนั้นห้อยละ ไปซักข้าวขายยาขายกาแฟนี่ละ
เดี๋ยวสิถามจักหน่อยพี่น้องครับ
ถามนี่
ที่ว่ายิงว่าถามกันอีกนะ
แล้วถามโฆษณาเนี่ยล่ะ
อืมถามสิดอกที่ว่าใส่สุดสีชมพู
จ้า
อืมขายอหยังเกาะ
โอ้ยขายอากาศแม่จ้า
หึ
ขายอากาศ
เอาคือว่าขายอากาศ
ราคาอากาศไม่ได้แพง
อืม
ขายอากาศละเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องสิ
อยากหูก็ไปน้ำกัน
อ่านอวยมาทางผีกัน อืมอ่านอวยมาทางผีกัน
ถ้าอยากหูก็ไปน้ำกันจ้าจ้า
ขายดีวะ
ก็ขายดีอยู่เด้ล่ะ
อืม
ขายสุขภาพก็ขายดีขายความรวยก็ขายดีอยู่แม่ค่ะ
เออ เออ
อืมท่านอยากหูคักๆก็ไปน้ำกันมื้ออื่น
พี่น้องครับเพิ่นขายอากาศเด้อครับเด้อ
อืม
อันผู้ใดอยากซื้ออากาศก็มาซื้อเพิ่นได้
อืม
อืม
ท่านอยากหูอยากเห็นมาไปน้ำเพิ่น
ขายอากาศ
อืม
หันเล่าตอมสิข่อยตอบบ่ได้ดอกเกว่าหันเล่าว่าขายอากาศหันเล่าบ่ได้ว่าสินค้าอีหยังก็เลยอืม
อ้าวขายอากาศเนาะบ่มีสินค้ามาแม่ค่ะ
บ่โอ้
เออบ่มีมานำที่นี่ก็เลยว่าขายอากาศถ้ามีสินค้าก็สิว่าขายสินค้าเนาะแม่นบ่ซั่น
อืม เออ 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 เออ
คันขายสินค้าเพิ่นสิว่าเอามาเบิ่งแม่สินค้าแม่นบ่
บ่ เออ
อือบ่มีสินค้าแม่ค่ะ
อืมมื้อนี้ขายอากาศ
แม่น
ครับพี่น้องกะคือเสือสีชมพูกันครับ
อืมขายความรวยใครอยาก
ทีมนี่ ขายความรวยนะครับอืม
รวยใครอยากมี
บังเอิญขันแม่น
สุขภาพที่ดีก็มา
ขันแม่น ไอ อ่านภาษาอังกฤษว่าก็สิฮู้เนาะว่าขายหยังเพราะเพิ่นสลักอยู่ในเสือเพิ่นอยู่แต่ว่า แอล เอ็กซ์ เอส นะครับอืม้
โอ ย
ก็แปลว่าหยัง
เป็นหยังสิอ่านบ่ออกดอก
อืมอืม เจ๊วะ
อ่านซื่อๆล่ะ
ตำบักหุ่งให้เพิ่นแม่ห้วย <laughs> เร็ว
จ้า
ตำบักหุ่งให้เพิ่นเพิ่นสิกินตอนนี้เหรอเจ้าเห็นเพิ่นกินตอนไหน
ว่าท่านได้กินโยน
กูมาถามหมู่อยู่
เออคัน
ถามหมูจังว่าหมูให้มา
อืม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 
คันกินแล้วบ่ยากดอกอีแม่แล้วตำโป๊ะๆข้าวเดียว
หายกันแล้วเด้ออีแม่เอ้ย
มาประจำตัว
อีแม่บ่ไออีแม่บ่
จ้า
หายกันแล้วเด้อ
จ้า
อ่า
อ่าผู้ใดเป็นหนี้ไผก่อ
ที่แรกเราเป็นหนี้ข่อย
อ๋อ
เราเป็นหนี้ข่อยสิบบาทบัดที่นี่ข่อยมาซื้อเจียสิบบาทครับอันเอียงกว่าหน่อไม้ยี่สิบบาทได้เป็นสามสิบข่อยมีเงินอยู่ยี่สิบห้าบาทข่อยเลยเอาให้เราแล้วถามว่าเป็นหนี้เขาได้เป็นหนี้เจ้าว่าได้ว่าเป็นอยู่สิบบาทแล้วจำบ่ได้แต่สงกรานต์พุ่นเนาะ
ปาติโต
อืมอืม
ก็ตอนนั้นมันก็มัน
ห่วยเนาะ
เริ่มแล้วนะ
อืม พอดีก็เลย หมดหนี้หมดสินกันแล้วล่ะ
บ่ละติ
อืม
คือภาษาหนีกันแม่แน่สั่น
พี่น้องครับ ขันอยากมาซื้ออากาศกันมาซื้อน้ำเพิ่นเด้อครับเด้อ
จ้าจ้า
อืม เอาอากาศโอ้ยเนาะขายอากาศ
มามาคันอยากรู้เรื่องก็มาไปนำกันสิไปว่า
อืมขายอากาศผู้ใดอยากไปน้ำก็ไปอยากไปอยู่ดอกแต่ว่า ญาติบ่มีวาสนาได้ไปน้ำ <laughs> เอาข่อยสิเอานี่เด้อที่นี่
จ้า
ข่อยสิเอาเกลือเด้อ
แต่พวกว่าติดตำห้อง
ฮะ บ่บ่บ่
อะไรดีอะไรอีก
ฮะ
อะไรอีก
เอาสำนีแหละเจ๊จ๋า
จ้า
อืม
เขาพูดเอาไปเขาได้ไหมเนี่ย
ข้าวปุ้นยังอยู่ ข้าวปุ้นซื้อมาตั้งแต่จังหวัดร้อยเอ็ด
น้องสมบูตัว
ยังอยู่ ฮะ
ไม่ไม่
ก็ไม่ไม่อยู่แต่ว่ามื้อนี้บ่กินข้าวปุ้นมื้อนี้สิกินเกีย
จ้า
เจ้าเคยได้ยินคำว่ากัด <laughs> ก่อนเกลือกินน้ำกันบ่
เออกินแล้วครับเกียร์ครับทำไมแซ่บจ้า
เอาเกียนั่นไปเหยียบปลาเหยียบหยังมันบ่แซ่บว่ะเจ้
ไม่กับเสียนั่นแม่
อืมมันบ่แซ่บ เอา
เดี๋ยว
เอาเกียร์นี่ยังก็เอาเกียร์นี่ยังไปเหยียบมันบ่แซ่บ เกียร์นั่นน่ะไอโอดีนแม่ไปเหยียบปลาเหยียบหยังมันเป็นบ่แซ่บ
เอาดินบ่แซ่บตัว
มันบ่นัว
บ่นัว
มันเค็มจิตลิด
เอออันนี้ก็แซ่บ
อืม อืมมันเค็มจิตลิด
เฮ็ดปลาแดกก็ไม่ได้ตัวเกียรติอ่ะ
เจ้าฮู้ว่าว่าเพิ่นขายหยังเพิ่นขายอากาศ
รู้จัก
เจ้าขายข้าวปุ้น
อืมก็เพิ่นขายอากาศว่าไปผมเอาอบรมบริษัทผมก็รู้จัก
เพิ่น โอ้บ่
ยาญี่ปุ่นบ่ได้ยาว่าพี่
โอ้
หมายพี่มาสิร้อยขายร้อยไปกิน
คันขายอากาศมันสิ หน่อยบ่
บ่หน่อยแล้ว
อืมอากาศเอาอยู่ใส่อะไรตัวอยู่แถวนี้ก็อากาศหลาย
<laughs> กา แค่อากาศมันจ้ะ
มันส่งเหงาแท้
เงาอยู่คนมันมีผัวมีขา
ผู้เบาบ่มาหาผมมันนี่
ผู้บ่าวบ่มาเหมือนบ่บ่นัดบ่มา
ผู้เบาจากอำเภอบรบือสามคน
ก็สิมาอยู่
มาหา หืม
สิ้นเดือนนี่ละที่
อืมผู้เบาพากับบ่มาหาบ่มาหาหลายผู้เบาแล้ว
ไปธุระ
นั่นแหละเจ้าเป็นคนที่หลายใจจะเป็นคนที่
จ้า
ปิ้นปอกหลอกลวง
ลาสิพาไปใส่ก่อน
อืม
บ่สิกิน เขา
ก็สิกินข้าวอืม
กินก็กินแท้แม่
สิไปใส่เว้ากันกีบกันโลด
กินกันเออ
<laughs> บอกกันจีบกันรวดเพิ่นว่า
จีบกันอยู่ค่ะ
ว่าสิรอซิมตำหูน้ำเพิ่นบ่ได้กินดอก
ได้กินสิกินตอนนี้ล่ะ
เออเออเออเอาสิ
กินตอนนี้ละสั่น
ให้อีแม่มาตำหน่อยๆเข้มๆบ่ต้อง
สิสิรอซิมอยู่สิรอซิมอยู่เอา
เอา
สิรอซิม
ตำหลายเด้อ
นี่ล่ะเออ
อืม เกิดมาเพิ่นได้ยินนี่ล่ะขายอากาศนี่ก็เลยเอา
เอาตัวพ่อฟังแน่ครับผมจากนั่ง
อืม อืมบ่บ่บ่ฟังดอก
ให้อากาศ
อืมพอซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ฮู้ว่าเราขายอากาศแล้ว
อืม
อืม
ให้เราขาย
ครับพี่น้องครับพอกันชิมหน้าแล้วกันครับเจอผู้ใดก็ทายผู้นั้นล่ะ อืมมาสืบเบิ่งว่า เก็บว่าขายปุ๋ยได้จักอันแล้วว่าท่านได้ขายไปโหลนึงแล้วพี่น้องครับ อืม
เดี๋ยวก็ขาย
พอกันชิมหน้าบ๊ายบายเจ๊เอา
เพิ่นขายหยังล่ะนั่นโฆษณาให้เพิ่นนั่นน่ะเป็นหยังนั่น
ไปแล้ว บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
เป็นหยังบ๊ายบาย
อืม
ปุ๋ยอะไรพนาหัวอาหารปุ๋ยตัวนี้
ปุ๋ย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 
โอ้ยเขามาโฆษณาน้ำมันเฮาน่ะบ่แม่
หน้าโน่
เออ
นาโน่
นาโนนาโน อืม
ไปซื้อน้ำเขา
อันนี้ไม่ได้ขายอากาศดอกข่อยนี่ขายปุ๋ยแล้วล่ะอืม